คือนักบวชหญิงเหล่านี้ครับคือผู้อุทิศตนให้กับเวสตาหรือว่าเทพีแห่งการครองเรือนและเตาไฟจะมีทั้งหมด หก คนด้วยกัน หน้าที่ของพวกเธอก็คือการดูแลเตาไฟในวิหารเวสทัลในกรุงโรมไม่ให้มอดดับลง เพราะว่าชาวโรมันนั้นมีความเชื่อว่าเตาไฟแห่งนี้คือโชคชะตาของกรุงโรม ตราบใดที่ไฟนั้นยังลุกโชติช่วงอยู่ กรุงโรมก็จะอยู่รอดปลอดภัย นับว่ามันเป็นงานที่ต้องแบกรับความกดดันพอสมควร โดยคุณสมบัติข้อแรกเลยก็คือ ต้องเป็นหญิงพรหมจรรย์เท่านั้น ซึ่งการคัดเลือกก็จะต้องทำการเฟ้นหาเด็กผู้หญิงที่อยู่ในอายุระหว่าง หก ขวบถึง สิบ ขวบ และถ้าเด็กผู้หญิงคนไหนได้รับการคัดเลือก พวกเธอจะต้องทำหน้าที่นี้ไปอีกตลอด สามสิบ ปีด้วยกัน และถ้าเมื่อใดที่นักบวชหญิงเหล่านี้ถูกจับได้ว่าพวกเธอนั้นไม่รักษาพรหมจรรย์ พวกเธอจะถูกประหารชีวิตโดยการฝังทั้งเป็นทันที